ว้าวว้าวสวยมากๆเลยค่ะเบสคำสิงห์ในงานพิศวาสเดอะมิวสิคคัลตอนสัมภาษณ์ในงานเดินพรม สวยงามและตอบข้อสัมภาษณ์ดีมากเลย
จริงๆก่อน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 หน้านั้นตัดสินใจนานไหมกับการที่แบบจะลดสถานะและจะเลิกกัน
อ๋อหนูว่าเราพูดเรื่องเรื่องแบบปัจจุบันกับอนาคตดีกว่า
เอออ่ะ
ค่ะ
ก็คือณวันนี้ก็คือ move on แล้ว
move on แล้วค่ะ
เอออะไรหลายคนจับตามองเรื่องทีวี ทีวีเป็นประเด็นอยู่เนาะอ่ะยังไงคะเรื่องนี้อยากชี้แจงไงบ้าง
หนูอะไม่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 อยากพูดอะไรเยอะแล้วก็ก็ทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ
หลังจากวันที่เราบอกว่าเราโสดเราได้กลับมีการไปคุยกับเขาหรือว่าไม่ติดต่อกันเลย
ไม่ค่ะไม่ได้คุยเลย
อ่ะแล้วยังแล้วแล้วยังทีวีเขามาเอาไหม
จริงๆยังมีของที่อยู่ในบ้านหลงเหลืออยู่ไหมเบส ของของเขาในบ้านเรายังมีหลงเหลืออยู่ไหมอ่ะ
ไปถามเขาดีกว่าเขาเป็นคนเก็บหนูไม่ได้อยู่ตอนเขาเก็บค่ะ
ตอนนี้เบสเป็นไงบ้างจิตใจของเบสเอง
อ๋อตอนนี้หนู happy มากค่ะ
ก็คือเรา
คุณกลายเป็นสายแซ่บเซ็กซี่ไปเลย
เอาง่ายๆเบสก็คือตอนนี้ไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ก็คือคือจะไม่อยากคุยแบบเออตอนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันไม่ได้
เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะเจอที่งานนี้นะคะก็ก็คิดว่าร่วมงานได้อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ติดอะไร
อันนั้นวันนี้ก็คือเราสามารถเจอเขาได้ไหมหรือร่วมงานกับเขาได้ไหม
เจอได้เจอได้
และเขาสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมถ้าเราประเมินแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถาม
เออ
อ๋อแต่ถ้าคุยส่วนตัวไม่ค่ะแต่ถ้าเจอแบบอย่างงานอย่างเงี้ยค่ะเจอได้เจอได้
อะไรที่ทำให้เบส move on ได้
หนูก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ move ไปแล้วอะ <laughs> แบบไม่ได้ไม่ได้เศร้าอะไร
เออ อย่างนั้นตอนนี้คนรอบข้าง
ลึกลึกๆมันยังเจ็บเจ็บใจอยู่ไหมยังเจ็บอยู่ใจ
ไม่ค่ะเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตแล้วค่ะดีกว่า
คนอาจจะมองว่าคู่เบสคู่ที่หวานกันมากๆแบบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันทำให้ความรู้สึกว่าแบบเสียดายหรือว่ามัน เจ็บยังไงไหมคะกับภาพที่ผ่านมา
ไม่ค่ะหนูว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีตอนนี้ก็แบบกลับไปดูรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแฟนคลับแชร์กันก็น่ารักดีค่ะ
คือเบสยังสามารถที่จะดูแบบรูปนั้นได้อยู่เหมือนกันไม่ได้
คือเรา move on แล้วอะเราดูได้หมดเราเราสามารถเจอได้เห็นได้อะ
อ่ะไม่ไม่ไม่งั้นพี่ถามว่าความรักที่ผ่านมามันให้อะไรกับเราบ้าง
แล้วแล้วแล้ว
ก็ไม่นะก็ถ้า
ไม่ให้อะไรเลยเหรอลูก
ไม่ หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบให้จนเราแบบว่าต้องไปแบบบูลลี่คนใหม่หรือไปกลัวคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเริ่มใหม่เรียนรู้คนใหม่ดีกว่า
อ่ะ อ่ะแล้วมันมีบทเรียนอะไรมาที่บอกว่าครั้งหน้าเราจะไม่ให้มันเกิดเรื่องเหตุการณ์กับครั้งนี้
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะหนูว่าเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าคนเก่าก็ส่วนคนเก่า
อืม
เออ
อย่างอย่างนะตอนนี้คนรอบข้างเหมือนพยายามแบบว่าจะหาคนนู้นคนนี้มามามาให้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำแนะน
ได้ได้คุยกันบ้างไหมคะกับ
พี่อะช่วยช่วยแนะนำหนู
เออ
พี่เออนะ
แต่ว่าหลายคนหลายคนก็เลยมองไปว่าเพราะสเปคเดิมของเราก็คือต้องหล่อขาวตรงนี้มันยังเป็นเหมือนเดิมไหม
ไม่ไม่ค่ะ จริงๆ ไม่ได้เป็นคนแบบชอบคนหล่อหรือขาวอะไร แต่ว่าถามว่าหล่อไหมก็ก็แบบดูดีอะไรเงี้ยเออมันก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ
นิดนึงนิดนึง แต่ตอนนี้เราพร้อม เขาเปิดใจเลยไหมเบสถ้ามีคนเข้ามา
เรา ก็เปิดใจมาตลอดเลยค่ะตั้งแต่
โอเคเบสเบสเห็นหลายคนบอกว่าตอนนี้เราเซ็กซี่ขึ้นเพราะว่าแบบประชดตงตงอันนี้จริงไหมเออ
ให้เขาเสียดายเล่น
อ๋อไม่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 ค่ะ หนูแบบอยากไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ
อยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพิ่งเพิ่งว่างค่ะ ก็เลยก็เลยไป ไม่ได้ไม่ได้ประชดหรืออะไร
อ่ะตอนนี้ก็คือไปคนเดียว
ไปกับเพื่อนค่ะไปกับ
อ่ะสุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบเราไหมครับ
ไม่บอก
เออ
แสดงว่ามีแสดงว่ามี
เยอะแน่
อ่ะถ้ามียิ้มทีหนึ่งมียิ้มทีหนึ่ง
หน้าเรามีพิรุธ
บ้ายิ้มอยู่แล้ว
เอออ่ะแสดงว่ามีอ่ะพี่แพทย์หัวถูกแล้วอ่ะอ่ะขอบคุณครับ
เดี๋ยวพาดหัวเบาๆนะ
อ่ะแสดงว่ามีคนเข้ามาจีบแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีค่ะ
หน้าเรา
แบบไม่ไม่ได้แบบ fix ว่าต้องแบบไหนอ่ะ ก็ใครก็ได้อะค่ะ ไม่เป็นไร
อ่าได้ โอเคขอบคุณค่ะ
เบสกล้องนี้จ้าเบสเบสเบสกล้องนี้นะ
ชอบชอบชอบการ
เบสแล้วสรุปเขามาเอาดีวีคือวันที่เธออยู่
อ๋อหนูไม่อยู่
ถอดยังไงวะ
อ่ะนะ อ่ะนะหนึ่งสองสามเบสเบสเดี๋ยวมองมองกลางเลย
พี่ดอกทำไมสู้ชีวิตอย่างนี้เนี่ย
พี่จะไม่ถามว่า เบสเห็นข่าวเขา เบส
เบสเบสเบส เบสกล้องนี้หน่อยนะ